ไอตัวสัญญาหลักจะเป็นแบบว่าเรียกว่านะครับผม Happy Protection 90/20 ส่งไป 20 ปี คุ้มครอง 90 ปี ส่ง 20 ปี คุ้มครอง 90 ปีนะครับเงินที่เราส่งไปครับปีละ 30,000 กว่าบาท หรือว่าตอน 6 ขวบเนี่ยเบี้ยมันก็จะลดลงมา แต่ว่าประกันชีวิตก็เป็น flat rate เลยก็คือจ่ายเท่าๆกันทุกปีครับ คุณพ่อคุณแม่ครับ วันนี้เราจ่ายไป 20 ปีครับ เป็นเงินเท่าไหร่ครับผม 221,800 บาท 221,800 บาทเนี่ยหายไปไหนนะครับผมอยากจะบอกว่าไม่ได้หายไปไหนครับ คุณพ่อคุณแม่ครับ ยังอยู่ในกรมธรรม์แล้ววันหนึ่งน้องสามารถนะครับเอาออกมาใช้ได้ลูกเราสามารถเอาออกมาใช้ได้ครับผม แต่ถามว่าถ้าไม่ต้องรอ เอาออกมา ไม่ต้องรอให้ครบอายุเยอะๆเอาออกมาได้ไหมคุณพ่อคุณแม่ก็ดูตรงช่องนี้ได้เลยครับผมมูลค่าเวนคืน สามารถเอาออกมาได้ตั้งแต่ปีที่2ครับแต่ว่าเงินมันจะน้อยมากๆ เพราะฉะนั้นแล้วเราควรที่จะเอาออกมาตอนที่มันมีมูลค่าเท่าไหร่ครับ 221,800 บาทเนาะโอเคแล้วไอ้221,800เนี่ยมันจะอยู่ที่ปีไหน โดยปกติแล้วก็จะอยู่ที่ปีประมาณสัก40 ไปแล้วครับคุณพ่อคุณแม่ครับเห็นไหมฮะ นะฮะตอนนี้ได้ถ้าปีที่โอ้39นี่ก็ได้เนาะได้คืนแล้วเนาะถ้าปิดปีที่40เนี่ยก็เท่ากับได้ทุนคืนแล้วนะฮะได้ทุนคืนนะปิดกรมธรรม์ความคุ้มครองก็หายไปด้วยถูกต้องไหมครับหรืออีกอย่างหนึ่งครับผมเมื่อกี้อาร์ตอย่างที่อาร์ตบอกไปไอ้เจ้าตัวHappy Protection 90/20เนี่ยมันสำคัญก็คือนะครับผม ตัวเล็กเนี่ยสามารถกู้เงินตรงนี้ออกมาใช้ได้ไอ้ช่องมูลค่าเวนคืนตรงนี้ครับผม ไม่ต้องปิดก็ได้แต่เราเอากู้เงินตรงนี้ออกมาใช้ก็ได้ สมมติว่าปีที่40น้องเกิดช็อตสามารถที่จะกู้ไอ้200,000 กว่าเนี่ยออกมาได้กู้ได้มากถึง 80-90% แล้วก็ดอกเบี้ยต่ำมากๆนะฮะ คุณพ่อคุณแม่เห็นไหมครับว่าไอ้เงินที่เราส่งไปเนี่ยไอ้ที่อาร์ตบอกว่าหมื่นแลกล้านเนี่ยหมื่นแลกล้านนะฮะหมื่นแลกล้านเนี่ยส่งไป20ปีอะตอนนี้มันอาจจะไม่ใช่หมื่นแลกล้านแล้วมันอาจจะเป็น200,000แลกล้านยังคุ้มไหมก็ยังคุ้มอยู่ถูกต้องไหมคุณพ่อคุณแม่200,000แลกล้านนะฮะเรามาดูถ้าวันหนึ่งครับผมน้องอยากจะปิดกรมธรรม์ปีที่40ปีที่60นะฮะปีที่60ลูกเราบอกว่าอยากจะฉลองไซยิตอยากจะปิดกรมธรรม์ตรงนี้เอาเงินออกมาใช้ถามว่าได้ไหมได้เลยครับยินแล้วก็ยินดีเป็นมากๆด้วยนะครับผมเพราะว่าถ้ารอให้ครบ90เนี่ยฟิลิปจ่ายให้ล้านหนึ่งแต่น้องบอกว่าน้องไม่อยากรอน้องจะได้400,000ถามว่าฟิลิป โอเคไหมก็โอเคมากๆครับก็เอาตรงนี้ก็ได้ 460,000 กลับคืนไปนะฮะ 460,000ถ้าเป็นไงบ้างครับมูลค่าเยอะไหมเยอะมากๆนะครับผม 200,000และ 400,000นะฮะ มันสุดยอดมากๆเลยนะครับผมแล้วเนี่ยครับผมถ้าเราอยู่ถึงถ้าตัวเล็กอยู่ถึง90นะครับผมก็จะได้1ล้านไปนะฮะ Happy Protection นะครับเจ้าตัวสัญญาหลักเนี่ยนะฮะเรานะครับคุณพ่อคุณแม่เนี่ยจะได้นะครับผม ส่วนต่างระหว่างเงินต้นที่ส่งไปนะผมกับเงินสะสมที่คืนเนี่ยจะได้นะฮะมันจะดิฟกันหรือว่ามีส่วนต่างประมาณ 778,200 บาท เท่ากับว่าตรงนี้ถ้าจะมองเรียกง่ายๆ คือกำไรนั่นเองก็กำไรประมาณ 778,200 บาทนะฮะในอันนี้ก็คือส่วนของ สัญญาหลักเนาะ Happy Protection 90/20 นะครับผม